เอ้ยบอลกูมีเรื่องอ่ะกูอาจจะจ้างมึงด้วยนะไอ้ คุณจะไม่ให้ไดมอนด์เฮดได้เกิดเลยหรือเปล่าผมมีกัน7 คนนะอย่าลืมตรงนี้นะครับ
นักร้องเก่งเกินใครแทงสวนลุงได้บอกรำ
ผมก็มีบ้านนะ ผมมีกัน7 คนนะเว้ย ไอ้เหี้ยไดมอนด์เฮดมีกี่คนไอ้สัตว์
ผมฝากบอกแอฟเหมือนแทงกับเมื่อวานหน่อยลุง
ต่อให้ความสนิทกันขนาดไหนอะ ต่อให้ความสนิทกันขนาดไหนอะฮะไอ้ตีก็ ไอ้นี่นะเป็น พี่ของไอ้บอลไอ้ตั้มนะส่วนผมก็เคยอยู่ไดมอนด์เฮดนะแต่อย่าลืมว่าหลายๆคนมันก็ทำเพื่อคนข้างๆเหมือนกันอะ
สวัสดีครับลุง
เราก็สนิทกันนะกับไดมอนด์เฮดอะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้สนิทนะ ผมก็สนิทนะ แต่แค่ว่า
ขอสอนอหน่อยครับ
จุดมันบีบให้ต้องทำอย่างนั้นอะ
โอ้ก็ดีนะ
ถ้าไดมอนด์เฮดได้บ้านไปใช่ไหม ผมก็ต้องเป็นคนไปกับซิกซิกนะไม่ใช่ไดมอนด์เฮดนะครับ
มาจุดจุ่มนาย
อย่างที่บอกอะมันหาการมันอยู่ในเมือง สังคมมันบีบอะ
เราเคยมีหาดบ้างป่ะ
38ครับ38
เห็นอะไรวะ
ตั้มมันน่าจะหยอกผมไม่รู้ดิเฮียมันน่าจะพูดเล่นอะตะกี้
ฮัลโหลครับ
ทีม7 คนนี้สุดจัดประหลัดบอก
เนี่ยแต่ประเด็นคือลูกน้องมันไม่รู้หรือเปล่าเฮียผมเข้าใจเว้ยไอ้ตั้มอะตะกี้เนี่ยมันพูดเล่นไอ้สัตว์แต่คนในแก๊งมันไหนเฮีย เปิดไปแล้วอะ คนในแก๊งอะ ผมรู้ตะกี้เนี่ยผมรู้เว้ยไอ้ตั้มบอกเดี๋ยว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 ไอ้เฮียเอากันแล้วอะ
รักลุงนะครับจุ๊บหม
อืม
รักลุงด้วยครับ นะครับ
อุ้มไหวหรือเปล่าไอ้หนู
จะพยายามครับลุง
อยากให้พวกกูถอยอะ อาวุธพวกกูต้องหายหมดอะ ถ้ามึงไม่พร้อมที่จะหายหมดอ่ะ มึงควรถอยดีกว่าเชื่อกู
อ๋อมีเครื่องเดียวอะ
แม่เดี๋ยวหมอไปซื้อได้ไหมพอดีรถไม่มี
ก่อนจะไปเป็นสภาโชว์ให้รู้ไว้ก่อนว่าพวกกูอ่ะของจริง
มันวอ7แล้วลุงเมื่อกี้มันบอกว่า
ลุงมันเรียกมารวมโรงพยาบาลหมดแล้ว
อะไรจะค้าอะไรจะเยอะแยะว่ามันวอ 7 มันวอ7 โรงพยาบาลเรียกไม้หมดเลยนี่
แล้วมันเอาแน่มันบอกแล้วมันเอาแน่มันไม่ยอม
ก็ช่างแม่งดิ
เมื่อกี้ไปนอนอยู่กับมันได้ยินมาหมดเลย
บางตั้งสั่งลุย
แต่ว่ามันแม่งของจริงนะ
เออมันเอาแน่นอนอะ
ไม่ทักษะเรื่องมีดหรือว่าอะไรแม่งเก่งนะ เก่งอยู่อ่ะเก่งเลยอ่ะ
ตอนนี้มันเรียกรวมโรงพยาบาลแล้ว
ไปรวมกันที่บ้านเราต้อง
โอเค
ไปนี่
เขาจะอะไรแสดงว่ามันยังไม่รู้ข่าวที่เราไอ้นี่แน่เลย มันเหมือนเมื่อกี้มันยังบอกเลยว่าเรา
เออใช่มันนะใช่มันไม่รู้ว่าเราออกมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันยังเถียงกันอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยเขาก็มีบ้านเขาหรือหาดแล้วเขาจะเอาไอ้เหี้ยอะไรอีกวะ แม่งด่าไม่นับถือมิติเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งด่าแบบเหี้ยพวกเหี้ยพวกเขาจะเอาเหี้ยอะไรกันอีกวะเขามีแต่คฤหาสน์อ่ะ แม่ง
เขาไม่รู้ว่าเดี๋ยวว่าเราอยู่กันกี่คนอ่ะ
เออใช่ใช่
ไอ้กูไม่ได้นอนโรงพยาบาลไอ้เหี้ยไม่เป็นไร ไปนอน reset บ้านก่อน
เออ เมื่อกี้ผมก็งงว่าทำไมไม่เข้าไปนอนกัน
กูบอกเลยเล่นกับพวกเนี้ยมันเล่นสุดนะระวังไว้ด้วยเซิร์กมันเอาจริงมันไม่เหมือนแก๊งอื่นไอ้แก๊งเนี้ย
มาแล้วแน่มาแล้วแน่
มันเอาแน่มันเอาสุดไอ้พวกเนี้ย
ซิ่งพวกนี้มันซิ่ง
สวัสดีครับ
ลุงแล้วทำไมเข้าใจผิดแล้วมันไปแบบไปถล่มบ้านจริง
นะเรื่องของมันไงไม่ใช่เรื่องของกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะ เฮ้ยไอ้สัตว์ไปกันบ้านไปเอาเลยดีกว่าในบ้านแล้วระเบิดบ้านหมด
ไอ้เหี้ยกูโดนแชทในประเทศโถมอีกไม่ได้ไอ้สัตว์ ไอ้เก๋แม็กไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มาเปิด เฮ้ยแต่กูมีอะไรอยู่ เฮ้ยเบอร์ ไอ้นี่เบอร์อะไรวะเบอร์ไอ้บอลอะ
0000024ครับ04ตัวแล้วก็24
ครับ
เฮ้ยบอลกูมีเรื่องอ่ะกวดจะจ้างมึงด้วยนะไอ้แท็กซี่
ผม
เออเดี๋ยวกูจะอุ้มไดมอนด์เฮดอ่ะ พอดีกูจะเอาบ้านไงแล้วทีนี้มันไม่ยอมให้กูอ่ะ กูบอกให้มันถอนตัวไงประเด็นอ่ะ
เนี่ยถอนตัวหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
ถอนตัวหรือเปล่าครับลุง
มันไม่ได้ถอนไงกูอาจจะต้องยืมมือมึงมาหน่อยอ่ะ
ลุงแค่ลุงโทรมาผมพร้อมลากลายเขาเอ๋อเลย
จัดไป
ได้ครับลุงโทรมาได้เสมอ
เลยแท็กซี่ ได้
ได้ครับ
มันมี story ไม่ได้แต่ผมจ้างมันได้ไง ผมสามารถจ้างมันได้
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกดิโลเจอร์และที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
พร้อมจะชนและกูก็พร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งแรกเลย
แค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัดเลย
ไอ้ตี
ไม่
ไดมอนด์เฮดมันไม่ไว้หน้าไดมอนด์เฮดเก่าเลยอะ
เข้ามา
แล้วคนไดมอนด์เฮดป่ะ
เออไอ้เหี้ย
ก่อนได้ปู
เฮ้ยแล้วเราคุยกับพระเจ้าเรื่องไอ้นี่ยังอ่ะเรื่องบ้านอ่ะว่าเราได้ไหมอ่ะ
เขาทำเรื่องนี้อยู่เขาทำประกวดอยู่
ดีฮะ
เฮ้ยไอ้รูปพวกนี้มันไปถ่ายกันจากไหนวะกู
ซิมลุงเดอะซิม
กูถ่ายแบบนี้ได้ปะ
จ้างได้ครับจ้างได้จ้าง
ไอ้เหี้ยเอากูไปถ่ายแบบนี้บ้างดิเท่จัด
เฮียใส่กระโปรงไงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์เราหลอกไงไอ้เหี้ย
พี่ใส่กระโปรงคือ
แต่ลุงจะดูหนุ่มมาดิมันจะมีหน้าแบบ
ใช่มันจะเป็นหน้าแบบ
หล่อหล่อหล่อ
เกาหลี
เกาหลีดงนะครับเกาหลีดง
อะไรแบบทรงบอสอะไรอย่างเงี้ย
พวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึงง่ายๆกูไม่จำเป็นจะ
เมื่อกี้จะนอนโรงพยาบาลแม่งก็นอนไม่ได้แม่งอยู่เต็มเลย
นอนได้ครับนอนได้
เมื่อกี้แม่งผมได้ยิน message มันทุกคำอ่ะ
มันบอกอะไรครับ
มันเอาแน่เดี๋ยวเอาคำพูดมาเลยนะ เอ้ยไอ้เหี้ยเขาเกินไปปะวะคฤหาสน์เขาก็มีอยู่แล้วเขายังจะเอาบ้านอีกเฮ้ยเลยอย่าไปยอมเราไหวเราไหวเพื่อนเราไหว ไอ้น้องเรียกดักแชทเลยดักแชทลงโรงพยาบาลเลยนี่อย่างนี้เลยลุง อย่างนี้เลย
ไปใส่ชุดไปใส่ชุด
มีคำหยาบมีคำหยาบ
มี3เสียงนะมี3เสียงด้วยนะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เป๊ะผมบอกเลยผมเป๊ะ แม่งเอาแน่นอนอ่ะ
วอเจ็ดมันวอเจ็ดมันวอเจ็ดผมบอกแล้วมันวอเจ็ด
ไอ้เหี้ยเรามีกันเจ็ดโถไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
ชุบรัวๆเราจะมี14ครับ โดนบูทเป็นนะพวกนี้
บูทเป็นด้วยนะไอ้พวกเนี้ยฝึกทุกวันเลยไอ้สัตว์ ถ้ามันมีบ้านนะกูบอกเลยถ้าพวกเนี้ยมีบ้านกูว่าน่าจะเป็นแก๊งที่แข็งที่สุดแล้ว
แข่งก็ดีจีก่ะ
ไม่มีรถอุ้มครับ
แต่ว่ามันไม่มีรถอุ้มแต่เรื่องอุ้มอะดีจีแข็งกว่าแน่นอน ตอนเนี้ยดีจีคือ เก่งเรื่องการอุ้มด้วยตีด้วย
แม่งส่งไฟเก่งว่างั้น
ไม่แต่ไอพวกไดมอนด์เฮดอ่ะมันเป็นคนที่สู้อ่ะสู้ไม่ถอยอ่ะ
ไม่หนีอ่ะ
สู้ไม่หนีอ่ะ
ก็ feel เราอะดิทั้งนั้นอ่ะ
แอดมินครับอยากถามหน่อยคือเรื่องบ้านเนี่ยมันยังไงครับอย่างบ้านแก๊งใช่ป่ะ40 คนเราก็สามารถเพิ่มเงินล้านนึงอย่างเงี้ยเพิ่มเป็น41 42แต่คืออันเนี้ยมันเป็นครอบครัวไงครับมันอยู่ได้4 คนเราสามารถเพิ่มคนได้ไหม อันเนี้ยถามเฉยๆว่าได้ไหมครับ
ในกฎมันเขียนว่าถ้า6 คนขึ้นไปให้จัดเป็นแก๊งอ่ะ
อันนี้ยังกี่คนแล้วอันนี้บ้านผมยังอยู่ได้แค่4 คนอยู่เลยนะครับมันยังไม่ถึง6 คนเลย
แต่บ้านอันนี้มันรองรับแค่4นี่ใช่ไหม
ตอนนั้น300สล็อตนะ
ไม่ตอน
นั้นมัน300สล็อตไง
200กว่าด้วย
200 200นิดๆเอง
ใช่240
ไม่พอดีผมจะเพิ่มคนให้มันนอนได้ไอ้นี่เฉยไงครับแบบเวลา reset
ตอนนี้คนก็เยอะแล้วนะครับพระเจ้าน่าจะต้องมีการยืดหยุ่นกันบ้างแล้วนะ
มันมีบ้านเนี่ยครับมันมีบ้านคือมันเรียกว่าครอบครัวอันนี้เขาเรียกว่าครอบครัวใช่ไหม
มันต้องทำให้
คือตอนเนี้ยผมมองว่าแก๊งอ่ะแก๊งมันกลายเป็น6บ้านแก๊งนี่ผมมองว่ามันน้อยไปเลยนะ
ตอนนี้แก๊งผมมองว่า40คนครับแก๊งอ่ะไม่ใช่เกิน6หรอกครับ เกิน6ยังเรียกว่ากลุ่มคนดีกว่า
เออ
ใช่
ไม่คือเอาง่ายว่าคุยกับมึงอ่ะไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่นี่ไงก็ ผมคุยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว
สองต่อพี่ตอนนี้
เดี๋ยวรอตั้งมาตรการนี้ขึ้นมาก่อนรอประชุมก่อนเดี๋ยวจะตั้งขึ้นมาเร็วๆนี้แหละเพราะว่ามันมีคนขอร้องเหมือนกันหลายคนแล้ว ก็เดี๋ยวขอจัดประชุมก่อนก็คือตอนนี้ก็คงยังไม่ได้ยังรองรับได้แค่4อยู่เหมือนเดิม แต่เร็วๆนี้ไม่แน่
พูดจะเป็นทางการเลยนะครับประชุมเนี่ย
แน่นอน
ประชุมเหี้ยอะไรเลอะเทอะ
สภาพ
ใช่เขาฝากบอกมาแบบนี้
มึงก็โป๊กคุยกันก็จบแล้วเนี่ย
สภาพ
ไม่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องรอคุยอีกทีก่อน ใช่
หารือกันครับ
เป็นนายกหัวเหลือง ใช่ ตามนั้นเลย
ต้องหาที่นอนหรอพี่สม
ยังไม่ได้นอนหรอ
ยังดิ
ไม่จริงๆมันบอกไม่เกิน6ทำไมเพิ่มมาอีก1คนไม่ได้อ่ะ สักหนึ่งก็ดีเฮีย ใช่ไหม
คือไม่อยู่อ่ะแค่แวะมานอนอ่ะ
เราก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้วเราแค่แวะมานอนเฉย
ไม่ได้มีอะไรพิเศษแค่นอนอย่างเดียวแค่เราจะ reset
บ้านหลังเท่าไหร่ลุง
โอ้ถ้าตอนเนี้ยราคาตอนเนี้ย
20 ต่ำ
6 ล้านแน่นอนอ่ะ ถ้าราคาตอนเนี้ยนะ
บ้านเนี่ยนะบ้านปกติ
8 หลักอ่ะบ้าน8 หลักครับ
ที่เอาไว้ซื้อรถดีกว่า แพงไป
โอ้ยแต่อันนี้ถ้าจริงๆอ่ะผมมองว่า ไม่ต่างจากบ้านแกงนะถ้าแต่บ้านแกงมันดีตรงที่มีจุดเท่านั้นเอง
เดี๋ยวรอเขาประชุมก็ได้เราไม่รีบได้หมด
จิว
มันข้อดีอ่ะ
พาเขาไปนอนก่อนครับพาเราไปนอน
อันนี้มันมีตู้แดง
ไม่มันต้องดูว่ามีคนเสนอเยอะขนาดไหนอะถ้ามีคนเสนอเยอะเราก็จะได้ถ้าไม่มีคนเสนอเราก็ไม่ได้
นอนเหลือครึ่งหนึ่งอะ เราจะไปรถกี่คันลุง
เอารถแยกได้คันหนึ่งเราไม่แยกเราเล่นไม่แยกเราเล่นไม่แยก
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าแยกรถได้ผมจะได้ไม่เอารถไปนั่งกับเพื่อนดีกว่าตามทันชัวร์
ลุงให้รองเอ็กวาง
ตามทันชัวร์ งงไม่งงแค่ลุง บางทีตามไม่ทันเนี่ยว่าจะไปไหนกัน
เดี๋ยวไปพารถเบนซ์ก่อนนะ
ไปนอนก่อน ไอ้เซิร์ฟไปนอนเตียงกัน
เนี่ยผมอ๋อนอนโรงพยาบาลไม่เอานะ
เฮ้ยมาขึ้นรถเซิร์ฟมากับพี่คนนึง
ไม่นะเดี๋ยวผมไปกับพี่ตี
นะไปกับผมก็ได้
นะเอาน้าไปไก่
ไอ้เซิร์ฟไปกับลุงไง
ไปนอนนะไอ้เซิร์ฟ
น้าไปนอนโรงพยาบาลน้า
ไปกับลุงเหรอ
ใช่ไปนอนโรงพยาบาล
หลอดไม่มีไง
นี่รถไอ้บ๊อบนี่หว่าลุง
ใช่ได้มา อย่างที่บอกฮะถ้าไม่มีคนเสนอเราก็ไม่ได้ครับแต่ถ้ามีคนมาเสนอเยอะเราก็จะได้ครับเรื่องพวกนี้ถ้าเราเสนอไปแล้วอะ ต้องรอดูว่ามีคนเสนอเยอะขนาดไหนมันบอกว่ามีคนเสนอมาเยอะเหมือนกันผมก็อยากรู้ว่าใครบ้าง
แม่งอยู่เต็มโรงพยาบาลแน่
ต้องไปเปลี่ยนทรงผมเดิมด้วยว่ะทรงผมนี้ไม่ชินเลยว่ะ เนาะ เอาง่ายตอนเนี้ยสิ่งเดียวที่จะเสนอได้ครับขอแค่ผู้หญิงโสดคนเดียวอะ และสวยอะ แค่เนี้ยผมสามารถได้เลยเว้ย แล้วก็ต้องไม่มีผัวด้วยนะ ผมถึงจะได้อ่ะ
จากแก๊งสลัม พวกกูเจ็บไม่เยอะกูเอาชีวิตลงไปวันนั้น แบงกูมีไม่เยอะแต่กูมีแก๊งคอยเป็นกำลังเคยมองว่าเป็นลูกนกเอาคำดูถูกมาเป็นพลัง บินไปทั่วนภารวมกันเป็นฝูงจากแก๊งสลัม พวกกูเจ็บไม่เยอะกูเอาชีวิตลงไปวันนั้น แบงกูมีไม่เยอะแต่กูมีแก๊งคอยเป็นกำลังเคยมองว่าเป็นลูกนกเอาคำดูถูกมาเป็นพลัง บินไปทั่วนภารวมกันเป็นฝูงจนเป็นพญา
ก็ถ้าพวกมึงคิดจะบิน ก็อย่าลืมดินที่เคยเดินเว้ย
ก็พวกกูไม่เคยยอมคนเหี้ยพวกมึงให้จมลงพวกมึงแม่งกระจอกอยู่กับแก๊งอะพวกกูคีโกงพวกกูฟังสตูปิดคิดว่ามึงไม่ใช่คนก็พวกมึงโง่เป็นควายมาโดนกูค้าฟิลไล่กับปืนกลพวกกูวาเลนไทน์และใครๆก็รู้ว่าพวกกูไม่ธรรมดาถ้าพลาดมาเจอกู
ได้ได้ฮอไหนก็ได้ใช่ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี้ใครน่ะ
ไม่รู้ ทำยาทันป่ะลุงสามัน
ทัน
โอเค
ต้องรีบเลยโรเบิร์ตชิว
ตีเราในนี้ไม่ได้อยู่แล้วฮะ
ๆอันนี้ใครด่ะ
เรามี
กอริลล่า
ผมเองครับลุง
โอ้โห
ลุงก็
ยังเป็นตัวนี้อยู่เหรอบางบอล
อ๋อเป็นแล้วมันดีครับรู้สึกดีครับ
อ๋อโอเค
ลุงอะไรลุงก็บอกผมได้นะครับลุง
ได้
ดีเสมอครับผมจะรอลุงตรงนี้แหละ
กูจ้างมึงตีได้มาเฮดได้ไหมล่ะ
ลุงมันทำได้หรือเปล่าครับลุง
ไม่รู้อะแต่
ทำได้ผมก็ทำครับ
แต่ว่ามันเป็นแก๊งมึงนี่ มันไม่ได้เดือดร้อนใครอยู่แล้วมั้งกูว่า
ไม่สนใจครับผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วถ้าลุงสั่งแค่ลุงสั่งครับ
ไอ้เหี้ยกูละชอบมึงจริง
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรง